โอเค สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Pond123 ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมลงคลิปช้าไปนิดนึง แต่มันก็ไม่นิดนึงหรอกนานอยู่ ก็ผมขอโทษด้วยแล้วกันที่ลงคลิปช้า เพราะว่าผมติดงานติดเรียนติดโน่นติดนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ จึงไม่ค่อยได้จะทำคลิปสักเท่าไหร่ วันนี้เลยจะมาเล่าแนวทางช่องนะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันและกันนะ <coughs> ก็อย่างที่ทุกคนทราบ ผมโตขึ้น ผมก็มีภาระงานหน้าที่ที่ต้องทำเยอะ แต่ก็ ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ แต่ผมก็ค่อนทางก็ขี้เกียจอยู่หรอก แต่ผมก็อยากกลับมาทำนะ ผมก็กลับไปดูคลิปเก่าตัวเอง ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดี แต่พอผมจะทำ feel แบบนั้นใหม่ มันดันทำไม่ออกเลยละสิ ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไง แนวทางช่องอาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อย ก็อาจจะไปทำช่องแนวเล่นเกมทำนู่นทำนี่บ้าง แต่มันก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวจะว่ายังไงเอาไว้คุยกันอีกทีแล้วกันเรื่องนี้ ก็ที่ผมจะมาแจ้งก็ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไรนะเพราะผมก็ไม่ได้มาทำคลิปแบบนี้นานแล้วคือแบบ ช่วงนี้ผมก็ติดงาน ผมไม่ค่อยจะได้ทำอะไร <coughs> แต่ผมก็จะคอยลงคลิปเป็นครั้งคราวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน แล้วก็ทุกคนนะ คือผมมีแบบตัวละครมาให้พวกคุณดูเป็นแบบตัวละครใหม่ <coughs> ไม่เชิงใหม่ แต่ก็เป็นตัวเก่าแหละที่คิดไว้ว่าจะอยู่ใน นานแล้ว แต่คือมันไม่มีตังค์เติมตอนนี้ยังไม่มี ก็เลยอาจจะเป็นภาพ JPG แปะเข้าไปในคลิปนิดนึงนะเพราะว่าคนทำก็ขี้เกียจเป็นนะ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบาย